ตำนานพรานบุญกับเสียงกลองทิพย์แห่งวัดถ้ำกลองเพล สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรัก วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลาไปสู่ป่าลึกในจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานของประเทศไทย เพื่อพบกับพรานบุญชายผู้ขึ้นชื่อเรื่องมือของเขาเปื้อนเลือดสัตว์ป่านับไม่ถ้วน จนกระทั่งวันหนึ่ง โชคชะตานำทางเขาให้ไล่ล่าเก้งเผือกเข้าไปในเขตอาถรรพ์ที่ไม่มีใครเคยรอดกลับมาเลย ในอดีตนานมาแล้ว ท่ามกลางเทือกเขาภูพานที่สลับซับซ้อน ปกคลุมด้วยผืนป่ารกชัฏที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์และสัตว์ร้าย มีชายคนหนึ่งที่ชื่อของเขาสร้างความหวาดหวั่นไปทั่วพงไพร เขาคือพรานบุญ พรานบุญไม่ใช่พรานธรรมดาที่ล่าสัตว์เพื่อเลี้ยงปากท้องเหมือนคนทั่วไป แต่เขาล่าเพราะความคึกคะนอง ล่าเพราะหลงไหลในอำนาจของอาวุธและวิชาอาคมที่ตัวเองมี ว่ากันว่าหากพรานบุญหมายตาแข้งทองหรือเก้งป่าตัวไหนแล้ว ไม่มีคำว่ารอดพ้นจากความตายไปได้ จิตใจของเขาเข้มแข็งแต่แข็งกระด้าง เปรียบเหมือนหินผาที่ไม่มีหยดน้ำแห่งความเมตตาซึมผ่าน เช้าวันหนึ่ง ท้องฟ้าเหนือป่าแดงฉานผิดปกติ พรานบุญสะพายย่ามคู่ใจและหน้าไม้ขึ้นบ่า เขาออกแกะรอยสัตว์ป่าลึกเข้าไปในโซนที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ป่าอาถรรพ์ ที่นั่นเขาได้พบกับเก้งเผือกตัวใหญ่ สง่างาม ราวกับหลุดออกมาจากวรรณคดี ขนของมันขาวสะอาดตา ดูเป็นสง่า แทนที่พรานบุญจะฉุกคิดในใจว่านี่คือสัตว์ของเทพเจ้า หรือเจ้าป่าเจ้าเขา เขากลับแสยะยิ้มด้วยความโลภ โอ้โห ถ้าได้หัวเก้งเผือกตัวนี้ไปประดับฝาบ้าน <laughs> บารมีพรานป่าอย่างเราคงไม่มีใครเทียบได้ <laughs> เขาค่อยๆย่องตามเก้งตัวนั้นไป โดยไม่รู้เลยว่าก้าวแต่ละก้าวที่เขาก้าวเดินไปนั้นกำลังจะพาเขาไปสู่จุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ขณะที่พรานบุญค่อยๆคลืบคลานเข้าไปหาเก้งเผือกตัวนั้น มือของเขาประคองหน้าไม้ไว้อย่างมั่นคง นิ้วชี้เริ่มขยับเตรียมลั่นไก แต่ทันใดนั้นเอง บรรยากาศรอบตัวเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ลมป่าที่เคยพัดแรงกลับนิ่งสนิท ใบไม้ที่เคยไหวติง กลับหยุดนิ่งราวถูกสตาร์ฟไว้ และท่ามกลางความเงียบที่ชวนขนลุกนั่นเอง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมา จากทิศทางของถ้ำศิลาที่อยู่สุดปลายสายตา ตึง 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 เสียงนั่นทุ้มต่ำ แต่กังวานลึกเข้าไปถึงกระดูก มันไม่ใช่เสียงกลองรบที่ดุดัน แต่เป็นเสียงที่จังหวะสม่ำเสมอ เหมือนเสียงกลองเพลที่ตีบอกเวลาถวายภัตตาหารในวัด พรานบุญชะงักกึก สายตาที่เคยจ้องจะฆ่า เปลี่ยนเป็นความฉงน ลือ ใครจะมาตีกลองอยู่ในป่าลึกขนาดนี้ เอ หรือจะเป็นพวกพรานกลุ่มอื่น แต่ที่น่าแปลกใจไปกว่านั้น เจ้าเก้งเผือกที่ควรจะตกใจกลัวเสียง กลับไม่วิ่งหนี แต่มันค่อยๆกลับเดินอย่างสงบมุ่งหน้าไปยังต้นเสียง ราวกับมันถูกเรียกขานด้วยเสียงทิพย์นั้น พรานบุญตัดสินใจละทิ้งการซุ่มยิง เขาเก็บหน้าไม้ แล้วเดินตามหลังเก้งตัวนั้นไป ใจหนึ่งก็กลัว แต่อีกใจหนึ่งกลับถูกดึงดูดด้วยมนต์ขลังบางอย่าง ที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิตพราน ความลึกลับเริ่มทวีคูณ พรานบุญเริ่มสับสนระหว่างความจริงกับนิมิต ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่จะสื่อถึงการที่จิตเริ่มถูกชำระล้าง พรานบุญก้าวเข้าสู่ปากถ้ำขนาดใหญ่ บรรยากาศภายในช่างแตกต่างจากภายนอกอย่างสิ้นเชิง อากาศที่เคยร้อนระอุกลับกลายเป็นเยือกเย็นขนลุกซู่ แสงสว่างจากภายนอกค่อยๆเลือนหายไป ทิ้งให้เขาก้าวเดินเข้าไปในความมืดสลัวที่มีเพียงแสงรำไรจากหินงอกหินย้อยที่ดูคล้ายรูปร่างคนนั่งวิปัสสนา เสียงสะท้อนของเสียงกลองที่ดูเหมือนจะดังมาจากรอบทิศทาง ยิ่งเดินลึกเข้าไป พรานบุญก็ยิ่งสับสน ทางที่เขาเพิ่งเดินผ่านมา พอกลับไปมอง กลับกลายเป็นกำแพงหินทึบ เสียงกลองที่เขาคิดว่าอยู่ข้างหน้า บัดนี้กลับดังมาจากด้านหลัง บางครั้งก็ดังมาจากใต้เท้า เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินวนเวียนอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีวันจบสิ้น ใจของพรานผู้ไม่เคยกลัวสัตว์ร้าย เริ่มเต้นรัวด้วยความตระหนก จู่ๆคบไฟในมือของเขาก็เริ่มมอดดับลง ในความมืดมิดนั้น พรานบุญไม่ได้เห็นเพียงความมืด แต่เขาเริ่มเห็นภาพหลอน เห็นเงาของสัตว์ป่านับร้อยที่เขาเคยปลิดชีวิตไป ดวงตาของสัตว์เหล่านั้น จ้องมองมาที่เขาด้วยความอาฆาต นี่ไม่ใช่ถ้ำธรรมดาเสียแล้ว แต่มันคือกับดักแห่งนิมิตที่บีบให้เขาต้องเผชิญกับความกลัวที่ซ่อนลึกอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจ พรานบุญทรุดตัวลงพิงผนังถ้ำ ลมหายใจหอบถี่ขึ้น เขารู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในห้องแห่งกรรมที่หาทางออกไม่ได้ เสียงกลองเพลยังคงดังอย่างต่อเนื่อง ราวกับจะคอยเตือนสติว่า เจ้าหนีความจริงไม่ได้ เจ้าหนีกรรมของเจ้าไม่พ้น <laughs> ท่ามกลางความมืดมิดที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด และภาพหลอนของสัตว์ป่าที่รุมเร้าจนพรานบุญแทบเสียสติ จู่ๆ แสงสีทองรำไรก็สว่างขึ้นที่ปลายสุดของโถงถ้ำ แสงนั้นนวลตาและอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก พรานบุญกวักมือผ่านความมืดและก้าวเท้ามุ่งหน้าไปสู่แสงนั้นด้วยความหวังสุดท้าย เมื่อเขาพ้นหัวโค้งหินก้อนใหญ่ ที่ปรากฏแก่สายตาก็ทำให้พรานบุญถึงกับเข่าทรุด แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะความเลื่อมใส เบื้องหน้าของเขาคือ พระพุทธรูปโบราณตั้งตระหง่านอยู่บนแท่นหินธรรมชาติ รอบๆมีแสงเทียนที่สว่างไสวขึ้นเองราวกับปาฏิหาริย์ และข้างพระพุทธรูปนั้น คือที่มาของเสียงที่เขาได้ยินมาตลอดทาง กลองโบราณขนาดใหญ่ ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ พอนิมิตเห็น พรานบุญจ้องมองด้วยความฉงน เพราะแม้นไม่มีใครตีกลองนั้น แต่หน้ากลองกลับสั่นไหวเบาๆ และส่งเสียง ตึง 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 กังวานไปทั่วถ้ำ ราวกับหัวใจของเขาที่เต้นบอกเวลาแห่งความดีงาม กลิ่นธูปหอมอ่อนๆ ลอยมาปะทะจมูก ล้างความคาวเลือด และกลิ่นสาบป่าที่เคยติดตัวเขามานานแสนนาน พรานบุญวางหน้าไม้ลงช้าๆ ความพยศในใจมลายหายไปสิ้น เขาสัมผัสได้ว่า สถานที่แห่งนี้ไม่ได้ต้องการเอาชีวิตเขา แต่กำลังเรียกร้องให้เขาตื่นจากความหลงผิดที่ทำมาตลอดชีวิต ความลับใต้แสงเทียนในถ้ำลึกนี้ คือจุดเริ่มต้นของการล้างบาป พรานผู้เก่งกาจในการล่า บัดนี้ได้กลายเป็นผู้ถูกล่าด้วยเมตตาธรรม แม้นเบื้องหน้าจะเป็นพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ แต่ในขณะที่พรานบุญหลับตาลงกราบ ความเงียบสงบกลับหายไป แทนที่ด้วยภาพนิมิตที่น่าสะพรึงกลัว บาปกรรมที่เขาเคยทำ ที่เขาเคยมองว่าเป็นเรื่องสนุก บัดนี้มันได้ย้อนกลับมาทวงคืนในรูปแบบของภาพนิมิตที่เสมือนจริงยิ่งกว่าสิ่งใด พรานบุญเห็นตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางลานประหารป่า รอบตัวเขาคือวิญญาณของสัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่เขาเคยปลิดชีวิต ทั้งเก้ง กวาง เสือ และนกป่า พวกมันได้เข้ามาทำร้ายและจ้องมองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยและคำถามว่า เราทำผิดอะไร ทำไมต้องพรากชีวิตเราเพียงเพื่อความสนุกของท่าน ความรู้สึกผิด เริ่มกัดกินใจพรานบุญอย่างรุนแรง ทุกครั้งที่เขาพยายามจะหนี เสียงกลองเพลจะดังขึ้น ตึง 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 กระแทกเข้าไปในอกของเขา ราวกับเสียงค้อนที่ตอกย้ำถึงการกระทำในอดีต หยาดเหงื่อผสมกับน้ำตาไหลอาบแก้มพรานบุญผู้เคยแข็งกร้าว เขาเริ่มตระหนักแล้วว่า อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดไม่ใช่หน้าไม้ที่เขาถือ แต่คือเจตนาที่โหดเหี้ยมในใจของเขานั่นเอง ในนิมิตนั้น พรานบุญทรุดตัวลงคุกเข่า ท่ามกลางฝูงสัตว์ที่ล้อมรอบ เขาไม่ได้ขอให้ตัวเองรอดพ้นจากถ้ำ แต่เขาเริ่มพึมพำขออโหสิกรรมเป็นครั้งแรกในชีวิต ข้า ข้าผิดไปแล้ว ข้าจะขอชดใช้ด้วยชีวิตที่เหลืออยู่ นาทีนั้นเอง เสียงกลองที่เคยกระแทกกระทั้น ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นจังหวะความอ่อนโยน ราวกับกำลังตอบรับคำขอขมาของเขา เมื่อแสงสีทองของวันใหม่ สาดส่องเข้ามาถึงก้นบึ้งของถ้ำ พรานบุญค่อยๆลืมตาขึ้น ความหนักอึ้งในอกที่เคยแบกมาทั้งคืนหายไปสิ้น ภาพวิญญาณสัตว์ที่หลอนหลอกกลับกลายเป็นเพียงอากาศธาตุ ทิ้งไว้เพียงความสงบเย็นใจอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขาตระหนักได้ทันทีว่า เสียงกรองทิพย์นั้นไม่ได้มีไว้เพื่อข่มขวัญ แต่มีไว้เพื่อปลุกเขาให้ตื่นจากฝันร้ายแห่งบาปกรรม พรานบุญเดินไปที่หน้าพระพุทธรูปอีกครั้ง เขาหยิบหน้าไม้คู่ใจ และลูกศรอาบยาพิษที่เคยเป็นความภาคภูมิใจของเขาขึ้นมา แต่คราวนี้เขาไม่ได้หยิบขึ้นมาเพื่อล่า เขาค่อยๆวางมันลงบนพื้นถ้ำเพื่อเป็นการประวารณาตัวว่า ข้าขอสละอาวุธ สละความโหดร้าย และจะไม่อาฆาต พรากชีวิตผู้ใดอีก นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เขาเดินออกจากถ้ำมาด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป แววตาของนักล่าที่ดุดันหายไป กลายเป็นแววตาของชายผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา พรานบุญมองผืนป่ารอบตัวด้วยความรู้สึกใหม่ ต้นไม้ทุกต้น สัตว์ทุกตัว ไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป แต่คือเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย เขาตัดสินใจแล้วว่าชีวิตที่เหลืออยู่ เขาจะคอยดูแลรักษาถ้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ และบอกเล่าเรื่องราวเสียงกลองเทวดาให้คนรุ่นหลังได้ฟัง นับแต่นั้นมา จากพรานใจโหดที่เคยหวาดกลัว กลับกลายเป็นผู้เฒ่าบุญนุ่งผ้าห่มขาว คอยมาพักแสวงบุญ เดินเข้าถ้ำเพื่อไปกราบพระพุทธรูป และคอยย้ำเตือนทุกคนที่มาเยือนว่า เสียงกลองที่เจ้าได้ยิน คือเสียงที่เตือนให้เจ้าทำความดีก่อนที่จะสายเกินไป เรื่องราวการกลับใจของพรานบุญ และตำนานเสียงกลองทิพย์ในถ้ำลึก ไม่ได้เงียบหายไปจากกาลเวลา แต่มันกลับแพร่สะพัดออกไปจากปากต่อปาก จากหมู่บ้านหนึ่งสู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง จนกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปทั่วลุ่มน้ำลำพะเนียง ชาวบ้านเริ่มพากันหลั่งไหลมาที่นี่ ไม่ใช่เพื่อมาล่าสัตว์เหมือนแต่ก่อน แต่มาเพื่อพิสูจน์ความจริงและค้นหาความสงบทางใจ จากถ้ำที่เคยรกร้างและเต็มไปด้วยความลึกลับ พรานบุญในวัยชราและชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันถากถาง พงหนาม ทำทางเดินให้สะดวกขึ้น และช่วยกันดูแลรักษาองค์พระพุทธรูปโบราณในถ้ำได้อย่างงดงาม ทุกวันพระ เสียงสวดมนต์จะดังกังวานสลับกับเสียงกลองเพลที่ชาวบ้านช่วยกันตี เพื่อบอกสัญญาณบุญให้เทพยดาและสัตว์ป่าได้อนุโมทนา ความมหัศจรรย์ของเสียงกลองที่พรานบุญเคยได้ยิน กลายเป็นที่มาของชื่อถ้ำกลองเพลอย่างเป็นทางการ สถานที่แห่งนี้เริ่มเปลี่ยนสภาพจากป่าอาถรรพ์กลายเป็นเขตอภัยทานที่สัตว์ป่าสามารถอยู่อาศัยได้อย่างปลอดภัย ใครที่เข้ามาที่นี่ต่างสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ทำให้ใจนิ่งสงบ ราวกับว่าเทวดาผู้รักษาถ้ำยังคงสถิตอยู่เพื่อต้อนรับผู้แสวงบุญทุกคน ความศรัทธาที่เริ่มจากชายเพียงคนเดียว ได้ขยายกว้างจนกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน แต่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะถ้ำแห่งนี้กำลังรอคอยเนื้อนาบุญผู้ยิ่งใหญ่ที่จะมาทำให้เสียงกลองแห่งธรรมนี้ดังกึกก้องไปทั่วแผ่นดิน เวลาผ่านไปหลายสิบปี จนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ผืนป่าแห่งถ้ำกลองเพลนี้ก็ได้ต้อนรับเนื้อนาบุญผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อหลวงปู่ขาวอนาลโย พระอริยสงฆ์สายวิปัสสนากรรมฐาน ศิษย์เอกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้ธุดงค์มาพบถ้ำแห่งนี้ ท่านสัมผัสได้ถึงความวิเวกและพลังอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนอยู่ จึงได้ตัดสินใจใช้ถ้ำกลองเพลเป็นสถานที่บำเพ็ญสมณธรรม บารมีธรรมของหลวงปู่ขาวนั้นแผ่ไพศาล ท่านได้เปลี่ยนจากเสียงกลองทิพย์ในตำนานของพรานบุญ ให้กลายเป็นเสียงธรรมที่ดังกึกก้องเข้าไปถึงหัวใจของผู้คน จากถ้ำลึกลับในป่าทึบ หลวงปู่ได้พัฒนาจนกลายเป็นวัดป่าที่ร่มรื่น เป็นที่พึ่งทางจิตวิญญาณของผู้คนทั่วประเทศ แม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่เก้า ก็เคยเสด็จพระราชดำเนินมา พระราชทานน้ำสงฆ์แก่หลวงปู่ ณ วัดแห่งนี้ด้วย คำสอนของหลวงปู่ขาว ที่เน้นความเรียบง่ายและการปล่อยวาง เปรียบเสมือนเสียงกลองที่คอยเตือนให้เราหลุดพ้นจากกิเลส ตัณหา และบาปกรรม เหมือนที่พรานบุญเคยได้รับโอกาสนั้นมาแล้ว ปัจจุบัน แม้หลวงปู่จะละสังขารไปแล้ว แต่บารมีของท่านยังคงปกคลุมวัดถ้ำกลองเพลแห่งนี้ได้ไม่เสื่อมคลาย เรื่องราวของพรานบุญกับวัดถ้ำกลองเพลสอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าอดีตเราจะเคยผิดพลาดมาเพียงใด แต่แสงสว่างแห่งธรรม พร้อมจะต้อนรับผู้ที่คิดกลับตัวกลับใจเสมอ ขอเพียงแค่เรามีสติและเปิดใจรับฟัง เสียงกลองแห่งความดีงามที่ดังอยู่ในใจของเราทุกคน วันนี้วัดถ้ำกลองเพลยังคงเปิดต้อนรับผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ แสงเทียนที่พรานบุญเคยกราบไหว้ยังคงสว่างไสว บารมีของหลวงปู่ขาวอนาลโย ยังคงแผ่เมตตาคุ้มครองผู้ที่แวะเวียนมาเยือน หากใครได้มีโอกาสไปสัมผัสด้วยตัวเอง ลองหลับตาลงแล้วเงี่ยหูฟังให้ดีๆ ท่านอาจจะได้ยินเสียงกลองแห่งสติที่ดังกังวานอยู่ในใจของท่านนั่นเองเช่นกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางตามรอยตำนานไปกับเราในวันนี้ หากชอบเรื่องราวธรรมะและตำนานที่มีแง่คิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามธรรมะพลังบวก Channel เพื่อรับพลังใจในตอนต่อไปนะคะ ขอให้แสงธรรมนำทางชีวิตของทุกท่าน สวัสดีค่ะ